แล้วก็มาอยู่กันในช่อง JL BEW กันอีกแล้ว วันนี้นะคะเราก็จะมา ทำคลิปแนะนำบ้านสวยบอกต่อกันนะคะ โอเคขั้นแรกเราก็กดที่ชาลา edit item edit นะคะกด item นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ เรามาดูบ้านหลังที่หนึ่งที่เราจะมา แนะนำกันนะคะ หลังแรกนะคะมันไม่ใช่บ้านนะคะ แต่มันเป็นร้านอาหารนี่ มันคือรีสอร์ทที่เขาให้มาอยู่แล้วนะคะ แต่เขาเอามาต่อเติมนะ ให้มันดูหรูหรามีระดับมากยิ่งขึ้นนะคะ คือมันบอกว่าดีมากๆสำหรับคนที่แบบว่าอยากเป็นเจ้าของร้านอะไรอย่างนี้นี่เขียนว่าเมนูเข้าไปนะคะ ก็เหมือนเดิม ตรงนี้นะคะก็จะมีเป็นแอปเปิลทองด้วยโอเคเราลองขึ้นไปดูข้างบนกัน ก็เหมือนเดิมนะคะ เขาเปลี่ยนพื้นแล้วก็ใส่เสา คือมันแบบว่ามันดีมากคนโอเค วันนี้นะคะมามาทั้งหมด สามหลังด้วยกัน เดี๋ยวเราไปดูหลังที่สองกันเลยค่ะโอเค อันนี้ก็คืออยู่ข้างบนนู้นเลยนะ เดี๋ยวเรามาดูกัน เฮ้ย คือเขาสร้างไว้ด้านบน นี่ ว้าว ว้าว สวยจัง โอเค เรามารีวิวกันนะคะ ตรงนี้ก็จะมีเป็นน้ำหรือเปล่า น่าจะใช่เนาะ น้ำเนาะประมาณนั้น เขาทำเป็น feeling แบบว่าน้ำ ตรงนี้นะคะก็เขียนว่า welcome to the castle นะคะ หรือว่าปราสาทนั่นเอง แล้วก็จะมีเป็นจักรยานทั้งหมดสี่คันด้วยกันเลยนะคะ เยอะมาก คลิปนี้ไม่รู้จะได้ลงวันไหนนะ น่าจะได้ลงพรุ่งนี้แหละ เพราะวันนี้วันที่ห้าน่าจะได้ลงวันที่หก ไม่ก็ถ้าไม่ตัดต่อก็ลงเลยนะคะ อืม โอเคเนาะ โอเคเราลองเข้าไปดูกัน โอ้มันสวยมาก สวยดีนะ มันสวยดีอะสวยมากเลย แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีเป็นเปียโนคนรักแบบ รักเสียงดนตรีอะไรอย่างนี้ แล้วก็จะมีเป็นโมเดลด้วยนะคะ สวยอะเขาเก็บรายละเอียดได้ดีมากเล็กๆน้อยๆเขายังเก็บเลยแบบดีมาก อย่างนี้ก็จะเป็นที่ดูโทรทัศน์เล็กๆนะคะ ถ้าเป็นแบบว่าคนอยู่คนเดียวอย่างนี้แบบ อยู่สองสามคน น่าจะอยู่กันสองคนนะคะ ก็จะมีเป็นที่นั่งที่นั่งคุยกันประชุมอะไรอย่างเงี้ย ที่นั่งกินข้าวด้วย แล้วก็มีเป็นพวกซิงค์ล้างจานครัว Island Kitchen นะ มันจะไม่มีที่เก็บความร้อนนะคะ โอเคก็น่าจะหมดแล้วเนาะ อันนี้ก็จะมีเป็นสระว่ายน้ำด้วยนะจ๊ะ โอเคเราไปดูหลังที่สามกันเลย หลังที่สามก็เป็นแบบต่อเติมว้านี่น่าจะประมาณห้านาทีเนาะ โอเคเข้ามาก็เป็นแนวโมเดิร์นแบบนี้เลยนะ อันนี้เป็นบ้านแบบว่าให้เขาให้ ต่อเติมนะคะ แบบเราแนะนำสำหรับมือใหม่มากๆเลยขนาดเราเล่นมาแบบว่านานแล้วนะยังสร้างบ้านแบบนี้ไม่เป็นเลย แบบว่าเชยมาก โอเค ตรงนี้นะคะก็จะมีเป็นที่ เฮ้ยเขาทำแบบว่าให้มันนอนได้ด้วยทุกคน ปกติถ้าใช้เก้าอี้มันจะนอนไม่ได้ แต่ว่าอันเนี้ยเขาทำมาแบบว่าให้นอนได้ด้วย แล้วก็มีเป็นร่มกันแดดนะคะ แบบว่าไม่ไหม้เนาะ ไม่ให้มันไหม้อะไรอย่างนี้ ไม่ให้แบบว่าผิวไหม้เนาะ นี่เป็นแบบที่นอนอะโอ้อันนี้ก็นอนได้จริงทุกคน เฮ้ยทำไมมันน่ารักขนาดนี้ มันคือทรงโมเดิร์นของแท้ โอเค เข้าไปกันนะคะ เข้าไปกันเลย ตัวนี้นะคะก็จะมีเป็น เป็นโมเดลเล็กๆด้วยนี่ เป็นโมเดลที่ทำจากตึกนะคะ น่ารักจัง แล้วก็มีเป็นตรงนี้เอาไว้แบบว่าโมเดิร์น ตรงนี้ก็จะมีเป็นห้องน้ำแบบ เข้ามาดูดิ เนี่ย น้องชักโครกนะคะ แล้วก็มีเป็นนี่ อันนี้ก็คนอินโดนีเซียทำนะคะ คือคนอินโดนีเซียทำเก่งมาก ตัวนี้ก็จะมีเป็นเตาผิงนะคะ แล้วก็มีเป็นที่นั่ง เวลาหน้าหนาวเนาะ แล้วก็จะมีเป็นนั่งกินอาหารสีเทาหรูๆ อันนี้น่าจะเป็นสีเทากับสีขาวนะคะ ประมาณนั้น แล้วก็มีหินอ่อนด้วย ประมาณนี้เดี๋ยวเราขึ้นไปดูชั้นสองเฮ้ยแบบดู modern modern หนักมาก modern แบบ modern หนักมากอะ คนดูดิ เออ แล้วก็จะมีเป็นนี่นะคะ เป็น ที่นั่งแบบเป็นเบาะ แล้วก็มีเป็นทีวี ตรงนี้นะคะ ก็จะมีเป็นห้องนอนของเรานั่นเอง นี่แล้วก็จะมีเป็นตรงนี้นะคะ ก็จะมีเป็นกระจกนะคะ แล้วก็เป็นที่นั่งแบบคูลๆเก๋ๆอะไรอย่างนี้ โอเค ก็มีเป็นม่านสีเทาเก๋ๆเหมือนกันนะคะ แบบทุกอย่างเก๋ แล้วก็ตรงนี้แบบ เป็นที่นั่งถ่ายรูปแบบมีคนให้เสื้อผ้ามารีวิวก็นั่งถ่ายรูปเป็นแบบว่าเอเจนซี่นะคะ เป็นบ้านของเอเจนซี่ แล้วก็จะมีเป็นที่เตาผิงด้วยนะคะ ก็จะมีเป็นประมาณนี้สำหรับ บ้านหลังนี้ที่เรามารีวิวนะคะ ก็เจ็ดนาทีกว่าเลย เดี๋ยวน่าจะตัด ก็น่าไม่รู้ว่าเหลือสักกี่นาที เดี๋ยว อี พี สองมานะคะ ทุกคนกดไลค์เป็นกำลังใจให้เราหน่อยสิ คือแบบช่วงนี้ไลค์ศูนย์ศูนย์ศูนย์ติดกันเลยจ้า โอ้กดใจให้เราด้วยนะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์แชร์ subscribe นะคะ พูดกี่รอบแล้ว บาย